โชว์หน่อย ว้า โอ้ ใส่ เอา เอา นี่จบเลยแต้มนี่ สวัสดีครับผม พ่อยามาแล้วครับผม มื้อนี้พ่อยามานาห้วยครับ มาสูบปลาสา นาเพิ่นนะครับ ตอนนี้น้ำก็บกไปหลายแล้ว อ้าว โอ้ย โอกีกะกี เอาจะเป็นกี จนดำหมดแล้ว โอ้ย กลับแน่ โอ้ สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
เฮ้ย กินใส่เด้อ นะครับ ดูด้านโน้นครับ เหลือน้ำนิดเดียว ลุ้นกัน เงียบๆ อย่างนี้ จะมีปลาไหมพี่น้อง ส่วนปลาใหญ่แล้วบ่ ส่วนปลาใหญ่หรือยัง ฮะ โอ้ย สมัยเงียบแท้ ได้บ่ 10 โลบ่เนาะ เมื่อหน้าเป็นยังไง เห็นตัวใหญ่อยู่บ่ ตัวโลกว่า วาย ลุ้น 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 ตัวโลกว่าสิมีอยู่สายพี่น้อง จนเห็นหมดแล้ว โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ปลาสลิด ปลาดุก โอ้ เอา ถามว่าตัวละโลกว่า ลุ้นแล้วบาดดิ ได้ลุ้น ได้ลุ้น ได้พอ 10 โลวุ้นี่ อ่ะ เดี๋ยวติดตามต่อไปครับ สวัสดีครับผม พ่อยามาแล้วครับผม มื้อนี้พ่อยามานาห้วยครับ มาสูบปลาสา นาเพิ่นนะครับ ตอนนี้น้ำก็บกไปหลายแล้ว อ้าว โอ้ย โอกีกะกี เอาจะเป็นกี จนดำหมดแล้ว โอ้ย กลับแน่ โอ้ สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
เฮ้ย กินใส่เด้อ นะครับ ดูด้านโน้นครับ เหลือน้ำนิดเดียว ลุ้นกัน เงียบๆ อย่างนี้ จะมีปลาไหมพี่น้อง ส่วนปลาใหญ่แล้วบ่ ส่วนปลาใหญ่หรือยัง ฮะ โอ้ย สมัยเงียบแท้ ได้พอ 10 โลบ่เนาะ เมื่อหน้าเป็นยังไง เห็นตัวใหญ่อยู่บ่ ตัวโลกว่า วาย ลุ้น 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 ตัวโลกว่าสิมีอยู่สายพี่น้อง จนเห็นหมดแล้ว โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ปลาสลิด ปลาดุก โอ้ เอา ถามว่าตัวละโลกว่า ลุ้นแล้วบาดดิ ได้ลุ้น ได้ลุ้น ได้พอ 10 โลวุ้นี่ อ่ะ เดี๋ยวติดตามต่อไปครับ นี่ เพิ่งเก็บจริงๆนะครับ เดี๋ยวลุ้นกัน ตอนนี้เพิ่งเก็บจริงๆนะครับ ได้บ่กี่ตัวเอง
โอ้ ปลายัง
เอา เดี๋ยวดูว่ามันจะ โอ้ย ปลาเสียศักดิ์ศรีเหรอ ปลากระเดิดใส โอ้ย เขาบ่กินดอกปลากระเดิดนะ ว้าย ถิ่มอีหลี <laughs> เสื้อลงยากครับเว้ย เออ ถิ่มเสย โอ้ มาตรฐาน เริ่มเก็บแล้วครับ เริ่มเก็บแล้วครับ ปลาดุกไอ้ลูกเด้อ ระวังเด้อ ปลาดุก ปลาดุกน้อยมันหลาย ปลาดุกน้อยหลายครับ ปลาดุกหลาย ย่านอยู่บ่ปลาดุก ฮะ บ่ย่านบ่ ใส่ เบิ่งหน้าคนบ่ย่านปลาดุกเบิ่ง จักหน่อยอย่าไห้เด้ <laughs> เริ่มเก็บแล้วครับ ตอนนี้เริ่มเก็บแล้ว ไอ้ตัวละโลเนาะบาดนี่ หาตัวละโลเบิ่ง นี่ว่าตัวละโล โอ้ย หน่อยโพด โอ้ โอ้ นี่ นี่ ฮึบ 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 ฮะ ไม่ใช่บ่
บ่ ฮะ ตัวใหญ่อยู่
เบิ่ง เบิ่งนี่ นี่มันโดดมานี่ เบิ่งแน่นเบิ่ง ปั๊บ ปั๊บ ฮึบ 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 ไปแล้ว มีตัวเดียวนี่แหละ บ่ โอ้ ได้อยู่บ่ เอ้า โอ้ กำแน่น อ้าว พอ 10 โลบ่พี่น้องครับ ลุ้นครับ ปลาไก่หอย มีปลาตองพี่น้อง มีปลาตอง มีปลาตอง เป็นปลาสลิดครับ ปลาสลิด ปลาคอ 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 ไอ้ปลาคอใหญ่อยู่ไส มันคือบ่เห็น นี่บ่ ฮึบ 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 เอา เร่งใส่ เร่งใส่ หมดแล้ว โอ้ย ต้องรอสักครู่นึง ปลาบักหลายหนึ่งคือสิเหลือหน่อยแท้ บ่พอ 5 โลว่าซั่น มันก็ลุบคาสูบพ่นแนวแนวนี่
อย่าแล่นใส่
อย่าแล่น
อย่าเหยียบ เออ นั่นลูกเด้อ
ขึ้นขึ้นน้ำขึ้น
จุ๊บ เข้าเทื่อเดียวเลย ไห้เลย
อย่าแล่นใส่
เดี๋ยวมึงถือปลาดุกนั่นมึงสิไห้เลย
ปลาสลิดกับตัวงามอยู่เด้อ โอ้ เกือบฝ่ามือ บางบ่อ บางบ่อ สลิดบางบ่ออีกแล้ว ปลาดุกกระดุกนี่เครื่องแล้วนี่ สีดำๆนี่ ย้อยๆ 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 มา นี่กระดุก นี่กระดุก นี่ดุก นี่นาตัวนี้นาดุกหน้านี่เหลืองๆ โอ้ แค่ไปแล้วบ่ อยู่ไส ได้บ่ ได้บ่ ได้บ่แน่น โอ้ย โอ้ย มืออ่อนเถอะเด้ มืออ่อนเถอะเด้ โชว์ โชว์ โชว์หน่อย โอ้ 7-8 ขีด ฮึบ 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 โอ้ เอา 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 ไป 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 ไป
บอกว่าอย่าเผาดับ
ไป ไม่รอด
เบาเครื่องจักหน่อย เดี๋ยวมันดูดขึ้นเองมัน เฮ็ดแนวนั้นบ่ได้ดอก
โอ้ย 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 เอ้ย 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 เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
ใ
ส่ ใส่ เติ้น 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 เอ้ย โชว์กล้องเนี่ย เย้ สุดยอด เออ ไอ้ใหม่บ่ได้เรื่องเลย ใส่ถังไว้เด้อ ใส่ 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 มา มา นำมา มา โอ้ย โอ้ย เอาเบิ่ง ข่มหัวลง ข่มหัวลง เร็ว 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 โชว์กล้องแน่ติล่ะ ถ้าว่าจับอยู่ เย้
เอาไปลงไปใส่โอ่ง
ไป หามึง หามึง
จับ อุ้ย ดิ
ใส่ ใส่ เอา พุ้น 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 ปลาค่อไปแล้ว
มันเป็นหน่วยแล้วมันเป็นหนอนหมดก็เลย
ตัด นี่ปลาดุกอยู่นี่เด้อ ปลาดุกอยู่นี่เด้อ ใส่ปลาค่อไปใส่ เอาแล้วบ่ใหม่ โอ้ย บ่โชว์กล้องให้เนาะใหม่เนาะ บ่โชว์ผลงานเลย ใส่ปลาค่อบ่ มีอีกบ่ ใส่โลคือเก่า หรือใหญ่กว่าตัวนั้นอีก
อยู่ไส
ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อนี่ ปลาค่อ เอา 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 ลุย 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 เอา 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 อุ้ย นี่เด้ นี่เด้ ขึ้นไปแล้ว นี่ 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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห
กำคอเลยเติ้น
นี่บ่ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ที่อยู่หลัง
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เออ ได้ลองหั่นล่ะ
ฮึบ ฮึบ เอา เอา ไป ไปไกล
เออ ไปสักครู่
นี่ พะเยโกกันนี่มา เออ เสร็จพ่อใหญ่ยา ฮือฮือ ถังมา
ดูเติ้นบ่ได้ พูด
โอ้ย ตัวบ่ใหญ่ปานใดตัวนั้น
ไปแล้ว ไปหาพ่อใหญ่บุญ
แม่ เอาผักให้นำ
ถังมา ถังมา
หัวมันไปใส่บ่หาบ่เห็นอยู่ตรงนี้
พูด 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 แล่นไปฮอดพูด
ก็สิจับ
เฮ้ย จับเองบ่ เอาบีบดีๆ
แม่นบ่วะ ข้างหน้าแม่นบ่
นี่ นี่ปลาดุกอยู่ดิ
แม่แน่ มาเอา
เอามาใส่ถัง เอาใส่ถังก็ไปบุญก็ได้
อู้ นั่นนี่ทางหลัง
ปลาดุกอยู่ไสวะ ปลาดุกอยู่นี่นะตัวนี้ ตัวใหญ่เติบอยู่ปลาดุกตัวนี้ นี่น้อยสิเอาน้ำเบิดเนาะ
เอาไป หนูสิจับ
ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย อ้าว ลุย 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 ลุย
ต้นลงไป
เอาให้อยู่ เอาให้อยู่ โอ้ กล้องเลยพูน ทีเด็ด
กำลังใจ
นี่ โอ้โห แหม โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เออ ปั่นมาพีตะขวดแล้วก็เป่งตัวนี้ลงไป แล้วก็ซาตัวนี้ขึ้นมา มาเอาทางนี้เห็นหมดก่อน
นี่ เอาอีก วับ ลุย กำบึ๊บ บึ๊บ บึ๊บ เออ ไม่ยังปิดก่อน ยังปิดก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วใส่โลใส่โล
พูดละบีเบิ่ง
ใส่โลเร็วเร็วเร็ว
อย่า
มือหนู
ใส่โล
เอาเพิ่มบักเติ้ลจับท่านด้วย
เอาสงสัยสิถึง10 โลอ้าวอะไรอีกอะ เอา
แล้วหัวกระโหลก
เอา
เอามาเอามา
บอกเขาครับเด่นนี้ครับ
นี่เรียบร้อยเย้ โลบอโลบอใส่ นี่ตัวเดียวนะบ่
โอ้ขึ้นไงเว้ย
เออเดี๋ยวลูกได้อยู่
นี่มันหนามันเหนียว
โอ้
กูปลาคอกับตัวใหญ่
ใส่โลใส่โล ใส่โลใส่โลพี่น้อง
ขึ้นไปเทใส่นี่
ใส่โลครับ นี่ ใส่โลใส่โลพี่น้องโคตร ใหญ่จริง โชว์หน่อย ว้า โอ้ ใส่ เอาเอา
เอา
นี่จบเลยแต้มนี่ คนเก็บก็เก็บไปยายโขนตามสบาย พ่อยาจะกินข้าวเมื่อยแล้วครับ หิวเข่าหิวเข่าสองตัวพ่อ ปลาร้ามา
อ้าวเนี่ยกินข้าวแซ่บ
มาเนี่ยอุ้ยมีสมุนไพรอีกวะเอามามาสนามสมุนไพรกลับมา เออย่างค่ะ คือควันแต่คุณไม่เอ้ยจะเอาฟืนมาใส่นี่คงโอ้ มันฮ้อนกินข้าวฮ้อนพูด โอ้ย ตายบาด โอ้เปิดปลาแดกมานี่มันวันเป็นวันดีๆนี่
อู้คือหอนแต่เรา
อุ้ย
ไหนบัวหาว่า
เอามาเดี๋ยวกินกระเทียมน้ำกันพี่น้อง ปิ้งสองตัวครับ
แต่เก่าที่นอนกับลูกสองคนเมื่อคืนนี่อายมาก
นี่ ของแท้ของแท้
ก็เลย
เจียวปลาแดกครับ อุ้ย หิวครับตอนนี้หิวจนสั่น
กันว่าอยู่ห้องไอ
จำปลาแดกจังบาทมือก็เปื้อนเปื้อน
เขาเยี่ยมบ่ได้ก็เลยบ่ทันอาการเราเป็นยังไง
อ๋อ เอาครับกินข้าวแล้วข้าว กินน้ำกันครับมากินน้ำกันพี่น้อง
เมื่อนเที่ยวว่า
ร้อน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 นะครับกินข้าวน้ำกันครับผม เส้นแสบเส้นแสบพี่น้อง
พี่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 อยู่แจ้พี่แล้ว นั่นนั่นนั่นติ้งแล้วนั่นพูนเงยหน้าเบิ่งที่พูนพูนพูน
มาก่อน โอ้
บนเพิ่นสาน้ำมานั่น
เจียวปลาแดกกระแสบ
โอ้ คือหอนแท้มัน
เออนั่นเอานั่นนั่นนี่เต้นขวมไปแล้ว
เอาติดมือพี่น้อง
น้ำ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 ไม่ได้น้ำไม่ได้
มือมันเปื้อนตม
เออน้ำไม่ได้เดี๋ยวอัน
ครับ
เออเอา
นี่หอมกันครับผม
เอามาปิ้งเอามาปิ้งเออมาพี่
สั้นๆ
มามา
บ่ายสองบ่ายสาม
เออ
ไปเอาขี้กระเดือนหน่อยมาผูกแขน
ว่านี่ รับคักๆเมื่อหอน
ว่า
ได้บ่
ให้กิน
เออ
ในยังนั่น
ได้ ปลาคอตัวนั้นแหล้ว
โอ้โห
เออหักคอ เอาไม้เสียบ
พอแล้ว
เราสิปิ้งให้มัน
อ๋อพูดจะกิน
ไปล่างนั่นละ
อ๋อบอกอ๋อ
หักคอแล้วก่อนไปปล่อยฝุ่น
มากินอยู่มากินกันมาเร็ว หลังเมื่อมากินไปล้างน้ำหมอกสูบไปแล้ว
ตาแดงหมดแล้วนั่น
นะ
พ่อเราเติมไปล้าง
ไข่แท้
นี่สองตัวนี่ก็อิ่มหรอกปะ
พ่อเราไปลูกไปล้าง
เป็นล้างมืออยู่เทิงน้ำให้น่ะ
มันจะไข่แล้วไปเก่งแล้วล่ะ
บ่ไปล้างอยู่ ตาแดงหมดแล้ว
บอลเก่งแต่บอลถือปลาดุกปากลูกเดี๋ยวถือปลาดุกปากก็เก่งกว่านี่
โอ้
กินกับหอมแดงพี่น้อง คำใหญ่ๆยักบาทนึง
โอ้ ตาย <laughs> เบิ่งพ่อใหญ่ ปลาเช่าเรากิน
โอ้
หัว พ่อใหญ่ปลาเช่านะ
ปลาเนี่ยพ่อจากกับป่วยนะพี่น้อง คนป่วย บ่ายสามหน่อยไหม อ่ะ เดี๋ยวตามต่อไปครับว่า
เมื่อกูบายจักบาท
เป็นตาย่าง
ปลาเสียจักโลครับมันนี่
มันเป็นตลอดอยู่บ่
เห็นเงียบๆมีปลาอยู่ครับน่าจะจัก10 โลน่าจะ โอ้ยเดี๋ยวไปชั่งกันครับลุ้นว่าจะได้กี่กิโล พร้อมแล้วลุยเลยลูกเพ่ เดี๋ยวเขาไปสั่งกันครับในบ้านครับ สักครู่นะครับ โอ้ยกว่าสิฮอดบ้าน ประมาณ2 กิโล ไปเลย เฉพาะปลาช่อนไซส์สวยๆ นะครับ9 โลช่อน9 โล ยังไม่ได้หักกะละมังออกครับ เอา ปลาไซน้อยครับไซน้อย นะครับ ช่อนไซเล็กอีก โอ้ไซเล็ก10เกือบ11 กิโลโอ้ เกือบ11 กิโล
ขีดละ 2 ขีดได้น่ะ
โอ้
ในเบื้อง
ยังไม่หักถังนะครับเดี๋ยวจะถังจะหักให้ดู
ขีดละ 2 ขีด
สะหน่อยๆคุ้มคักบอซ้ำนี่เดี๋ยวดูปลาดุกครับทีนี้
รถเครื่องบินอยู่นี่มานะ
นี่มาดูนี่แล้ว
อันนี้คือปลาสลิดครับ
ลงปลาเร็ว
ไซส์สวยสลิดบางบ่อ
บ่อนั้นกับบ่อนี้
บ่อนั้นกับบ่อนี้นี่ดุกครับดุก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  ดุกดุก ดุกไม่เยอะ
โอ้ยเหมาสามเหมาสา300
เมาซา300ไฟย่าเสือขึ้นไปไว้ซ้าย
ซ้ำนี่ก็
<laughs> นี่ปลาดุกครับผม ปลาดุกครับ ไซส์เล็กไซส์เล็กมินิไซส์มินิ ปลาดุกนะครับอยู่ที่3 กิโลพอดียังไม่หักนะครับ อ้าว เดี๋ยวชั่ง กะละมังให้เบิ่งบานนี่ครับ ปลานี่ปลา สรุป นะครับ หมดแล้วชั่ง2 โลพอดีเป๊ะนะครับภาชนะ อีกตัวหนึ่งประมาณ
ลุงยา
7 ขีดนะครับกะละมัง แต่สั่งไม่ซื้อหรอกครับ บ่ได้ขายหรอกครับ ประมาณรวมปลาสลิดปลายังประมาณ 30 กว่าโลนะครับ 30 กว่า ปลาสลิดบ่ได้สั่งที่ด้านโน้น แต่เราทำ
ม่วนบ่ตายบ่นั่น
เย็นนี้เรากินแบบครอบครัวครับ หาได้นะครับ โน่น รอ ตัวนี้แป๊ะซะครับ ปลาดุก ปลาช่อนไซส์ใหญ่ๆ เย็นนี้ครับผม โอเค ขออนุญาตปิดคลิปเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าๆ นะครับ เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผม ก็สวัสดีครับผม ปิดคลิปแค่นี้ครับผม